หนาแต่ว่ามีคนลูกคนมั่นนี่นี่คนลูกคนมั่นขยันขยันนี่นี่ทำเพืด่อได้ไปนี่เอาเฮลุ่นเข็ดทัวรนี่รับรองว่าอยู่สุขสขบายแน่นอนการสบายดีเอฟซีแมนนี่โปเซ่ปะสบควมามสำเนาจนะวันนี้เขาก็ได้มาอยู่เฮือนของ เบาวสีเพิ่นเนาะคือเพิ่นซื้อข้ปุ้นมาเห็ดพันข้ปุ้นกินเพิ่นว่าสรองที่เพิ่นผ่านยูทูปเนาะแต่ว่าเพิ่นผ่านกฎของยูทูปแล้วนะเราก็เลยมาหาเพิ่นอยู่เพื่อนมันมาไปเบิ่งก็เลยเราบอเพิ่นเห็ดยังสิเป็นเฮือยเพิ่นสภาพถูกอันนี้คือมิดสหายเพิ่นอันนี้ก็จะเป็นบ่าวสีเพิ่นนี่มาสัมภาษณ์ความรู้สึกกันที่เพิ่น ผ่านยูทูปไปแล้วหลังจากติดตั้งหุ้ตั้งใจมันเนิ่นนานเป็นอะไรผ่านยูทูปเลยเป็นอะไรผ่านยูทูปดีใจบ่โอ้ดีใจเนาะโล่งใครนี้ยังบ่ผ่านเลยีดใจเนาะเ่าขอกลับมาผมผ่านยายัมั้งเลยมาตั้งหุ้ตั้งใจเห็ุอัพคลิปลงแต่ละมือแต่ละมือเห็ุคลิปบดเงินบดเงินไปหลายเติบบหลายเท่าไรนับโบกูนับโบกูว้าวเมื่อนี้เพื่อนกะ ผืนไหนผื่นต้มลูกซีนมาเห็ดพันธุ์กะปุ้นกินผื่นมีอันลูกน้องผื่นแล้วมาเห็ดได้กินเหมือนเ่านเบิ่งหน้าตาผู้บาดโสดก่อนนี่สบายอย่นี่เด็กๆเขาไม่ชอบกินมีเด็กๆอีกคนปะโยอะทาไปเบิ่งหน้าตามีมีคนโสดโสดบนแถวนี้มีคนโสดโสดวันนี้หน้าตาโอ้มีคนลุคนมันนี่นี่คนลุคนมันขยันขยันนี่นี่ ทำผู้ใดได้ไปนี่ไเฮาเฮ็ดู้เฮ็ดทวนี่รับรองว่าอยู่สุขสบายแน่นอนโอ้ปันแต็กสูตรปันตำรวจทหารเลยชงเงินบักแต่ญาตินี่คือคือตำรวจทหารแนี่นี่โอ้ไปลบส่วนามันเงิที่สาป้าต้องให้พันขุนกินก่อนไปพันขุนกินก่อนแล้วก็ไปลบอันนี้กับป้าผมพี่ต่คนรู้คนมันนี่นี่ผัววันโค้งญ่เมืองก็ทุพพลเคร่งสะพันธเขีดโอ้ หนึ่งเข่าจูไพรหัวเหิน,หนเลย,ยหนึ่งเข่าจูไพรจูไพรหนึ่งเข่าเด้อเด็กคนหน้าตาดีดีโอ้หล<อ>่อขโม่เหินมาทำมาได้ในเพื่อนของเราเพราะกวงควงเนาะอันนี้แหละเพื่อนนี่แหละหลังนี่อ่ะทีเราพาพศมาเรียนมาก็เลยง,งับเราเลยนะผม <c oughs> <c oughs> บอกสีแล้วอันนี้อันนี้มันเป็นเรื่องจริงเนาะอันนี้อันนี้ ทำปุตัวนี่จะเ่ินตัวเลยถอดถอนเมดออกมาหนิป้าเพจัดหนอดเพาจักเข้ารึเปล่า ได้มีดีนะไผู้ชาวแบบนี้ป้าสีเพิ่นแอบคุยผู้ชายนอกใจเจ้พอล่าคนแล้วนี่นอกใจเจ้พอล่าคนแรกนี่เป้าสีนี่เป้าสีนอกใจคลแรนี่เนาะเป้าสีนอกนอกใจเจ้พอล่าคนแรกไอ้เหรอมีแต่ผู้บ่าว ออโอเคเนาะเดี๋ยวเข้าก็ตัดไปบึงตอนที่ข้าเห็ดแล้วเลยสิ่งที่รอคอยคอยรอมันกระบะฮอดเน,น้วยไปห้ไปยังมึ้บิอนอโอไม่พินดองใช่ไหมโอ้ินดองบอกให้ได้ไพ่นบอกให้หุ่นจ <c oughs> ้เป็นฮิวเขา้าจะเป็นแจ๊ําำไรละ่ะทำไรฮิวเขา้าคนมโอ๋อ มีแต่ผูบ่าวนุ่มลอ่อสาวสวยบ่แวนมีแต่บาสดๆโอเคเดี๋ย okay. วเขาก็ลงมือแล้วนี่ผู้นี้เพิ่งลงมือเดียวนด้ทำลงสองมือ,อยันพนยุ่นี่มนี่เขาก็ากมาแว่า,าสี่พ่นก็ได้กินทันข้าวพุ่นคนแล้วคนใครแต่บคนบซื่อส้นสร้างมา้า้เป็น,นแต่ YouTuber บมแวนเพื่อใจดีงินจะไปทุบนะธนาทารเช่นนี้ทำมาพ่นทเพันทำพ่นดีงินยล้วเพันซื้อสี้นสร้างไม้กินยุ่นี่

มียี่บ้ากู้ชาามียังบุพี้ตัดท่อของเราไปยังสิเช่าเนี้วมันก้อนแดงเลยมันเถอะรู้ว่ามันก้อนแดงไหมเรียบร้อยมา่ไหมมัดเป็นยังไงหยดก้อนโอ้ยยัดกล้องอย่างเอ้ยอันนี้ก็เราก็ได้อ่ากินพันกระปุนหรือว่ารับประทานพันกระปุนไปเรียบร้อยเนาะอ่า อันนี้ก็บเบิร์สภาพแต่ละคนเหมือนได้จากสกินอีมแล้วเจ้าสิไปลบหน่อยนี่ฮะบอกขาดศึกถ่ายจะยืดเลยเนาะตายไม่ไม่ไม่เม่ตายตายจะเป็นตอบไปมาทำไมการศึกมันกัดเบิร์ดแล้วสูดในห้องเลย มันกับเบิร์ดแนี้ยเพื่อสิไปลบไปยังกินเอาจนว่านักคุกเอาชื่อเป็นว่าก็เป็นดอกฮานกันเนาะเอากินเนาะแรงลบเด้่ใส่กับนักต้อนโอเคเราสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ส่งเมนี่โปเซเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน